คำทำนายชาวราศีตุลวันที่ 16-31 มีนาคม 2560 พื้นดวงเปิดได้ไพ่นาคทรงครรภ์ ที่มาคือพญาอภัยมาคินิศีลสาจารย์บริสุทธิ์อยู่ในเมืองหิริปุญชัยออกไปจำศีลอยู่ในเขาใหญ่ จึงร้อนถึงอาสนะนางนาคอยู่ไม่ได้ ก็ขึ้นมาบนภูเขาใหญ่นั้น แล้วก็พยายามจะพบพญาที่จำศีลอยู่ เธอก็มาเสพเมถุนด้วย นางนาคอยู่ได้7 วัน ก็แล้วจะลาไป นางนาคก็รู้ว่าตนไม่ใช่ เป็นมนุษย์แต่จะออกลูกเป็นไข่และจะคลอดในเมืองนี้ไม่ได้ จึงได้ขึ้นมาถึงภูเขาที่อาสนะแห่งพญานั้น ก็ประสูติกุมารพญาก็กลับเมืองพญาเคยให้ผ้า และแหวนไว้ให้กับนางนาค นางนาคก็ทิ้งไว้ให้แก่ลูกของตนและหนีกลับลงไปยังเมืองบาดาล นายพรานมาเจอพระกุมารจึงนำกลับมาเลี้ยงและอยู่วันหนึ่งนายพรานก็ได้ช่วยเจ้าพญาสร้างพระปราสาท เจ้าพญาได้มาพบกับกุมารและได้เห็นผ้าแหวนจึงทราบว่านี่คือลูกของนางนาคกับท่าน พระองค์จึงให้รางวัลแก่พราน แล้วพระองค์ก็จึงหาแม่นมรับเอากุมารนั้นมาเลี้ยงไว้ พระองค์ให้ชื่อกุมารนั้นว่า พระเจ้าอรุณราชกุมารหรือพระร่วง หมายพื้นดวงของไพ่ใบนี้ในเรื่องของการงาน ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งสำหรับคุณจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่สำคัญเกณฑ์การเรียนจะจบตามเกณฑ์ที่เรียน ถ้าถามเรื่องสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือการสอบแข่งขัน ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานจะมีการปรับเพิ่มเงินเดือน มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเรื่องเงิน เงินดีไม่ขาดเงิน ความรักจะได้ข่าวดี มีเกณฑ์ได้บุตรได้ทายาทได้ตั้งครรภ์ หรือมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นในครอบครัวส่วนคู่รักที่อยู่ไกลกันจะมีโอกาสได้พบปะใกล้ชิดกันมากขึ้น คนที่มีปัญหาจะได้คืนได้สานสัมพันธ์ที่ดีบางคู่รักๆเลิกๆปีนี้จะได้เริ่มคืนดีกัน ให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับกระดูกระบบฮอร์โมนต่างๆ การงานเปิดได้ไพ่นาคปราบพยศและนาคแห่งความสุขสมบูรณ์ หมายความว่า เจ้านายอาจไม่ปลื้มงานที่คุณทำมีอุปสรรคค่อนข้างหนักให้คุณแก้ไข แต่ด้วยสติปัญญาคุณ คุณก็จะสามารถผ่านปัญหานั้นไปได้ และระมัดระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น ยังหมายถึงการดื้อรั้นและต้องการชนะ ทั้งที่รู้ว่ามีโอกาสผิดพลาดสูง แต่ก็ยังฝืนธุรกิจที่ควรหยุดทำ ก็ควรหยุดอย่าขยายกิจการต่อไป เพราะมีโอกาสเสียหายมากกว่าเดิม ต้องรอเรื่องปัจจัยและช่องทางทางเศรษฐกิจก่อนค่อยตัดสินใจขยับขยายใหม่ แต่ถ้าเกิดค้าขาย หรือมีทรัพย์สมบัติ มีโอกาสที่จะค้าขายได้กำไรก้อนโต ดังที่ตั้งใจ <coughs> ชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์มีความสุขได้ดังใจหวัง และอาจจะมีได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสดีๆ มีข่าวดีๆ ด้านการงานเข้ามา และมีเกณฑ์ลงนามเอกสารสำคัญที่ทำให้คุณพอใจหากคุณทำงานเกี่ยวกับการค้าหรือนำเข้าส่งออก สินค้าออนไลน์ ก็จะได้ผลดีมาก การเงินเปิดได้ไพ่หน้าพิภพและนาคปรก ความหมายคือ การเงินจะคล่องตัว มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูในเวลาใกล้นี้มีเกณฑ์เดินทางทั้งในและต่างประเทศ มีรายได้เข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายก็ออกหลายทางเช่นกัน มีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือแก้วแหวนเงินทองจากบรรพบุรุษที่มอบไว้ให้ และได้รับทรัพย์สินหรือการอุปการะจากผู้หลักผู้ใหญ่เงินยังไม่ขาดมือ ด้านความรักของชาวราศีตุลเปิดได้ไพ่นาคบันดาลน้ำและนาคจำแลง ทายว่าไพ่ใบนี้ หมายถึงคนที่มีเสน่ห์คุณอาจจะพบคนเข้ามาพูดคุยและสนใจในตัวคุณมากเป็นพิเศษทั้งหญิงและชาย จะเข้ามาเกี่ยวข้องชีวิตคุณทำให้สับสนกังวลในเรื่องความรักอยู่บ้าง คนมีคู่ได้ไพ่ใบนี้ความรักจะสุขสมหวังสดชื่น แต่ก็ระวังในกรณีที่มีความรักปกปิดซ่อนเร้นสุดท้ายจะไม่สมหวัง กับคนที่แอบชอบและคนที่คบก็พร้อมจะตีจากเราไป ด้านสุขภาพของคนราศีตุลเปิดได้ไพ่นาคสหายและนาคราชาทำนายว่าโรคเก่าจะกำเริบในช่วงนี้ควรทำบุญตักบาตรเสริมดวงอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและจะดีขึ้น เพราะมิฉะนั้น จะมีโอกาสไม่สบายเข้ามามาก และคนที่มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกก็มีโอกาสที่จะผ่าตัด อาจจะจากกระดูกหรือปวดหลังเอ็นทับเส้น และจะต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นมีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังได้ ยังไงก็ระมัดระวังแนะนำให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปล่อยปลาตามกำลังวันก็จะช่วยจากหนักเป็นเบา หรือแม้แต่ถวายสังฆทานยาเข้าวัดก็จะช่วยให้ร้ายกลายเป็นดีได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพลังใจด้วยนะครับ สอบถามก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ สวัสดีครับ